อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok M:Classic นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเทียบนะครับผมในส่วนของเสื้อให้ดูนะครับซึ่งมีใครหลายคนนะอยากให้ผม ลอง test ให้ดูหน่อยนะครับผมระหว่างเสื้อนินจาสูตรดาวเนี่ยนะครับผมราคาเนี่ยก็เกือบร้อยล้านนะครับผมกับเสื้อดัน Rift เนี่ยนะครับบวกสิบสองที่เราสามารถทำได้ฟรีๆนะครับเสียเงินเท่าตีดหน่อยเรียกว่าฟรีก็ได้นะครับสำหรับสายฟรีเลยนะครับอะไรนะครับมันจะแรงกว่ากันนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันแรงกว่าเนี่ยมันจะคุ้มค่าไหมกับการที่เราจะเสียเงินเกือบร้อยล้านนะครับผมก็จะ test ให้ดูในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมเกมราคาถูกนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ที จี เอส นะครับผมหรือว่าเติมเกมช็อปนะครับผมราคาถูกเติมไวเติมง่ายนะครับผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงซ้ายล่างจอได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ ยู ไอ ดี นะครับหรือว่าเป็นระบบ ไอ ดี Pass นะครับผมแล้วก็ข้างใต้ description นะครับมีให้ครบถ้วนเลยครับไม่ว่าจะเป็น LINE แอดนะครับผม Facebook เว็บไซต์นะครับเข้าไปเลือกเติมกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเติมหลากหลายเกมเลยจริงๆยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ที จี เอส ด้วยนะครับผมหรือว่าเติมเกมช็อปนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมโดยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเสื้อนะครับสองตัวนะครับแต่บอกก่อนนะครับว่า เอาจริงๆครับมันก็มีความต่างตรงออฟตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยเอาไหนวะเนี่ย หายไปเฉยเสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันเป็นออฟ เอ ที เค ยี่สิบสามนะครับดังนั้นเนี่ยออฟตรงนี้ก็ค่อนข้างจะต่างกันแต่ว่าเดี๋ยวลองดู test นะครับผมว่าต่อให้มันห่างกันก็เถอะครับแต่ว่าความแรงเนี่ยของ crit damage สิบเนี่ยมันไม่กระชากขนาดนี้แน่นอนนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม คุณสมบัตินะครับลองดูก่อนนะครับสำหรับเสื้อดัน Rift ทางขวาง่ายกว่านะครับเห็นไหมครับ เอ ที หก ลักหกครับแล้วก็บวก max เลือดนะครับผมแล้วก็ที่ที่สำคัญเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่า critical สิบนะครับแล้วก็เป็น critical damage สิบถ้าเกิดว่าบวกหกจะได้อีกห้าบวกสิบสองจะได้อีกห้านะครับผมง่ายๆเลยนะครับก็เป็นสิบ ยี่สิบนี่คือเอาง่ายๆว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยบวก critical rate สิบนะครับแล้วก็ critical damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่านี่คือสำหรับเสื้อแบบสายฟรีจ๋าๆเลยแบบหรือสายเติมน้อยเนี่ยนะครับก็ผมก็ใส่อยู่ช่วงหนึ่งนะบอกเลยว่าแล้วก็ค่อยขยับขยายเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับผมดังนั้นเสื้อตัวนี้ก็บอกเลยว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับต่อมานะครับโอ้โหสรรพคุณสำหรับเสื้อนินจาสูตรยาวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโอ้โห luck ยี่สิบ strength แปดนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีเลือดป้องกันกายภาพนะครับแล้วก็ทุกๆหนึ่ง refine เนี่ยโอ้โหป้องกันเวทนู่นนี่นั่นนะครับแดดแดดแดดนะครับเยอะจัดนะครับผมแล้วก็ลองที่ลอง test เนี่ยนะครับใส่ Archer ดาวทั้งคู่ นะครับผมแล้วก็ op ที่ค่อนข้างจะต่างกันก็คือตรงนี้นะครับ crit damage สิบเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า มันจะห่างกันขนาดไหนเพราะว่า op แมวตัวนี้เนี่ยไม่มี นะครับแต่ว่าบอกเลยว่ายังไงมันก็ไม่ห่างกันขนาดนี้แน่นอนนะครับลองดูนะครับไปครับ ก็เริ่มที่อันแรกก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะ go โอเคนะครับผมนี่นะครับผมก็จะลอง test นะครับในส่วนของเสื้อดัน Rift ให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ crit rate สิบ crit damage ยี่สิบนะครับผม ไปครับว่ามันจะแรงฉูดฉาด ขนาดไหนนะครับผม หลังที่ผมมา test เนี่ยก็จะเป็นหลังดาบนะครับเพราะว่า damage จะไม่แกว่งมากนะครับเราจะสามารถจับ damage ได้ดีกว่านะครับเนี่ยครับมานะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนะครับนั่นคือ damage ที่สูงสุดแล้วนะครับผมเท่าที่ผมมองทันนะครับ ตีต่อไปเรื่อยๆครับอ่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนะครับผม ถ้าเราใช้หลังดาบเนี่ยนะครับมันจะเสถียรกว่านะครับแต่ว่าเอาจริงหลังกองอ่ะถ้าเกิดว่าใช้หลังกองตีเนี่ยหลังกองจะแรงกว่านะครับแต่ว่าต้องรอการเก็บ stack ดังนั้นเนี่ย damage มันจะเหวี่ยง wave ขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมก็เลยใช้หลังดาบในการ test จะดีที่สุดนะครับผมอ่าเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับผม damage แรงที่สุด หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด ไปครับ รอดูต่อ ตืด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 อ่าเห็นไหมครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดน่าจะเป็นเพดานสุดแล้วนะครับผมของเสื้อตัวนี้ นะครับอ่ะตีไปเรื่อยๆก่อนลองดูชิวๆไม่ต้องรีบมาก ตืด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 นะเห็นไหมหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ทุกอย่างใช้ buff เหมือนกันนะครับผมก็ลอง test กับบอสนะครับผมลาวานะครับผม ไปครับอ่าส่วนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง test การ์ด Goblin Leader ให้ดูแล้วกันนะครับก็มีหลายคนอยากให้ลองนะครับผมก็เลยหาที่ซ้อมประสิทธิภาพมันได้แล้วนะครับผมก็คือนู่นแหละ นะครับดันมังกรนะครับอ๋อไม่ใช่ดันม้าไฟ <laughs> โอเคต่อไปไปดูครับอีกตัวหนึ่งครับไปครับ มาแล้วนะครับผมก็ใส่นินจาสูตรเรียบร้อยนะครับการ์ดก็เรียบร้อยนะครับผม อ่า ตึ๊ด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 โหสรรพคุณยาวเหยียดนะครับ เป็นอ่างว่าวกันเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวรอ buff สักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะทำการโซโล่ยาวๆ โอเคโยนขวดตีครับผม โอ้โหแค่ตีเข้ามาก็สัมผัสได้นะครับว่าห่างกัน เยอะแยะ เห็นไหมครับ damage แม่งทะลุล้านขึ้นไปตลอดเลยครับนะอะไรเนี่ยหนึ่งสองห้าศูนย์หรอ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมอ่าหนึ่งสามสองห้าเมื่อกี้ผมมองเห็นชัดๆเลย นะครับไปต่อครับไปต่อครับไม่ต้องรีบนะครับ จะลอง stop ให้ดูแล้วกันนะ ไปครับตึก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 โอ้โหดูดิขนาดไอ้ Cross Impact ที่ใส่ปะหรือ Sonic Bow เนี่ยโอ้โหยังแรงเลย ไปครับ buff รอบที่สองนะครับผม buff แล้วนะครับโยนโยนพิษใหม่ปึ๊บเรียบร้อยนะครับตีนะครับ นะครับเห็นไหมครับหนึ่งสามสองห้านะครับผมลอง stop ให้ดูนะครับอ่ะอีกทีเห็นไหมครับหนึ่งสามสองห้านะครับที่แรงที่สุดนะครับผมของเสื้อโหห่างกันเยอะนะครับบอกเลยยังไงคุณก็ต้องทำเห็นไหมครับหนึ่งสามสองห้า stop ให้ดูอีกครั้งหนึ่งไปครับชิวๆไม่ต้องรีบนะครับผมเอาให้ชัวร์ว่ามันจะมีดีดมากกว่านี้ไหมแต่เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยโหดูดิขนาดว่า damage ที่เราตีไอตัว Sonic Bow อะนะครับยังแรงจัดเลยครับผมโอเคนะครับหมดแล้วนะครับ buff ไปอีกชุดนะครับอาจจะตีไม่ครบชุดนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวลองลองลองตีตีตีแล้วก็ออกลองดูนะครับเผื่อว่ามันจะมีลูกหลงลูกหลงนี่ไงเห็นไหมหนึ่งสามสองห้ายังไงก็ไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเพดานสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสื้อสองตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างจะห่างกันเยอะนะเกือบ สองแสน เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดูนะครับผมปืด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 ติ๊งเนาอ่ะเห็นไหมครับเสื้อบวกสิบสองนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเสื้อดัน Rift มันแหละ Rift เขียนถูกก็ไม่รู้นะครับก็ตามนั้นแหละก็คือดัน Rift อันแรกเลยนะครับผมก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเห็นไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของเสื้อนะครับผมนินจาสูตรเนี่ยนะครับบวกสิบนะครับผมก็ผมลืมเขียนบวกสิบนะเออนินจาสูตรดาวเอาง่ายๆแล้วกันนะครับมันได้หนึ่งสามสองห้านะครับซึ่งโอ้มันห่างกันเยอะนะเออมันห่างกันเยอะนะครับนี่นะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็บวกสิบนะผมลืมเขียนลงมาเฉยๆนะครับมันก็ห่างกันเกือบสองแสนป่ะเออบวกสิบผมใส่ให้ก่อนแล้วกันนะบวกสิบดาวนะครับใส่เพิ่มเข้าไปให้นะครับอ่ะมันก็เสื้อฟรีใช่ไหมอ่าคุณอาจจะเสียเงินทำแค่หลักล้านนิดๆหน่อยๆอ่ะเพราะว่ามันก็แค่การอัพขั้นขึ้นมานะครับกับเสื้อแปดสิบเจ็ดล้านนะครับถ้าคุณอยากแสวงหา damage ที่แบบว่าแรงขึ้นมาเกือบ สองแสน ถูกป่ะเพราะว่ามันหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนะครับผมคุณก็ลองเอาหนึ่งสามสองห้าไปลบดูมันน่าจะอยู่ที่ประมาณแสนหกแสนเจ็ดอะประมาณนี้หรอมั้งนะครับผมเออน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับก็แรงขึ้นเยอะนะครับก็บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับผมแต่ถามว่าถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยอ่ะใช้เสื้อตัวนั้นนะเล่นไปก่อนได้ไหมอ่ะได้นะเออแล้วก็ผมแนะนำนะครับว่าสำหรับใครที่เล่นอ่ะนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องค่อยๆพัฒนาในส่วนของการ์ดนะครับ พวกชุดอุปกรณ์พวกนี้นะครับไว้ก่อนแต่กาต้าเนี่ยมันเป็นหน้าต่างของหัวใจเลยนะครับผมเออ คืออ่ะเอานี้ออกก่อนคือกาต้าเนี่ยมันเป็นหน้าต่างของหัวใจเลยยังไงคุณก็ต้องรีบทำกาต้ามาก่อนอย่างของผมเนี่ยเห็นปะก็ยังเอามาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออแล้วก็พยายามเลือกหาที่มันเป็น damage increase เยอะๆนะครับเพราะว่า damage increase เนี่ยแรงมากนะครับผมเออ damage increase นี่แรงจริงๆนะครับ ดังนั้นก็อันเนี้ยนะครับดูในด่วนของ fairy ผมนะผมยัง ไม่อยากจะรับออฟเข้ามาเลยเห็นปะดูดิ เนี่ย increase หนึ่งจุดศูนย์ นะเออกับอันเนี้ย melee ตีใกล้เนี่ย สองจุดห้า แต่ว่าอันเนี้ยเป็น damage increase สามจุดหก อ่ะผมยังไม่กล้ารับเข้ามาเลย เพราะว่าผมลองคิดดูแล้วว่ามันอาจจะ เบากว่า นะครับหรือว่าใครอยากจะดูผล test จากตัวนี้เนี่ยเอ่อก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้เอาไว้เยอะๆแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองยอมรับออฟอันนี้มาให้แล้วเพื่อที่ให้มันกระจ่างเลยว่า ระหว่าง Damage Increase สามจุดหก เนี่ย เออกับไอ้ Damage Increase หนึ่งกับตีใกล้ สองจุดห้า เปอร์เนี่ยอะไรแรงกว่า เออแต่ว่าส่วนตัวผมอะคิดว่าไอ้ Damage Increase สามจุดหก เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแรงกว่าแน่นอน นะครับก็ไม่รู้อะว่ามันอาจจะ สูตรใครอาจจะผิดพลาดสักสูตรหนึ่งถ้าเกิดว่าให้ให้ผมรับออฟนี้เข้ามาก็ยังไงก็ลองคอมเมนต์ข้างใต้นี้ไว้แล้วกันนะครับว่ารับออฟมา test ให้ดูหน่อยเยอะๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ก็ไม่อยากเสียไปเพราะว่าการกดมาเนี่ยได้ยากนะครับสำหรับ Damage Increase สามจุดหก นะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นผล test นะครับผมของเสื้อตัวนั้นนะครับผมอ่ะ ก็เป็นเสื้อบวกสิบสองนะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดแล้วก็จะเป็นนินจาสูตรนะครับผมดาวบวกสิบเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งสามสองห้าซึ่งต่างกันเกือบ สองแสน ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่า มันควรจะทำไหมแต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเล่นไปแล้วสักพักหนึ่งตอนที่มีการ์ด อะไรแบบครบแล้วอะนะครับหรือว่าไม่ก็ไม่ต้องครบหรอกเยอะๆอะเอาง่ายๆว่าคุณเริ่มทำได้ตั้งแต่ตอนที่แบบ คุณมีวัวสองใบถูกไหมแต่ว่าผมอัปเกรดเป็นการ์ดบอสกันหมดแล้วแหละเออส่วนใหญ่อะแต่ว่าเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบสายที่เพิ่ง เติมน้อยหรือว่าอะไรแต่ผมก็เติมน้อยนะผมบอกให้ผมเป็นสายเติมน้อยเรียกว่า กว่าที่ผมจะมีของพวกนี้ผมก็เก็บเงินฟาร์มเงินทำของพวกนี้มาเยอะมากนะครับผมเพราะว่าขนาดโห พวกดูดิเนี่ยแอดเวนจง adventure เนี่ยผมก็ไม่เติมนะเออผมเคยเติมไปแค่ ครั้งเดียวนะครับผมเออครั้งสองครั้งนี่แหละนะครับ เออเพราะว่ามันพอมันหาเงินได้แล้วมันก็ค่อยๆทำของฟาร์มของดึงของมาเรื่อยๆเห็นปะกางเกงกระโปรงพวกนี้ก็เป็นการ์ดบอสหมดนะครับเออพวกเป็นแบบว่า mini boss การ์ดบอสพวกนั้นหมดนะครับ เออก็ค่อยๆทำค่อยๆสุ่มมาเรื่อยๆซึ่งบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้ก็ เสียเงินน้อยนะครับในการเล่นไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้มันมากมาย แค่นี้ก็เล่นสนุกแล้วก็โคตรมันแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับการ test ในส่วนของเสื้อนินจาสูตรวันนี้ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ NgorCH Channel ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมเกมราคาถูกต้อง ที จี เอช นะครับหรือว่าเติมเกมช็อปขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย จุบจุบ